มีใครคิดถึงแคทไหมนะโอ้ หุย หน้าแดงคูณ20ไหลมา1,000เลย ป้าดป้าดซื้อ500กำไร1,500ทุกคน ไหลดีมาก ไหลดีมากๆคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเมื่อวานไม่ได้ลงคลิป1วันมีใครคิดถึงแคทลี่กันบ้างมาเรามากับเกมสาวถ้ำลูกรักเราเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะเว็บที่แคทเล่นอยู่จะเป็นเว็บ messiblue นะคะเว็บนี้เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำที่สำคัญไม่ต้องทำ turn ด้วยหน้าเว็บจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนกีฬาคาสิโนสล็อตไพ่หวยมีครบจะไปค่ายไหนจะไปค่ายไหนไปได้เลยนะคะสำหรับเว็บ messiblue นะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนแคทลี่มีกลุ่มนี่กลุ่มนำเกมแตกแคทลี่นะคะยูทแคทลี่ FC แคทลี่แต่ละคนในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนในเว็บ messiblue มาจะส่งลงบอกกันตลอดนะคือแบบใครเพิ่งเลิกงานใครพักเที่ยงใครนอนว่างอยู่แล้วอยากปั่นเว็บ messiblue สามารถเข้ากลุ่มแคทลี่ได้เลยว่าเอ้ยเขาแตกเขาปังเกมไหนกันมาบ้างนะดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ในกลุ่มแคทลี่เนี่ยมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันนะคะวันไหนแคทลืมแจกอย่างเมื่อวานเนี่ยแคทติดธุระแคทไม่ได้แจกวันนี้แคทก็จะมาแจกทบนะวันนี้เดี๋ยวแจกไปเลย8คนใครอยากร่วมเล่นกิจกรรมรับเครดิตฟรีเข้ากลุ่มแคทได้เลยนะคะเดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะมาทุกคนทุน300นะแต่ว่าเมื่อกี้ลองกด bet 1 <laughs> มือมันลั่นมือมันลั่นมาเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ bet 3เลยเพราะว่าทุนเรามาเยอะทุนมาเยอะเมื่อวานไม่ได้เล่นใช่ไหมเมื่อวานแคทไม่ได้แตะไม่ได้เข้ายูทไม่ได้เล่นเลย พอวันนี้แคทมาเล่นก็เหมือนแคทลี่แบบ เหมือนได้พักยูทไป1วันนะอุ๊ เข้าฟรี bet 3ว่ะทุกคน เข้าฟรี bet 3ว่ะ เอ้ยไม่รู้ว่าการพักยูทมันช่วยให้กลับมาเล่นแล้วมันแตกดีกว่าหรือเปล่านะแต่ทุกครั้งที่แคทพักไปอ่ะจะเป็นแบบนี้ทุกรอบเลยคือแบบแตกให้ดีอ่ะคือปกติมันก็มีแตกบ้างไม่แตกบ้างให้แคทแหละแต่แบบว่าเขาเรียกว่าไงแตกไวแตกแบบที่เราไม่ต้องเหนื่อยอ่ะทุกคน ไม่ต้องเหนื่อยกับคำว่ามีทุนเท่าไหร่แล้วก็ปั่นไม่ขึ้นนะนึกออกปะ เดี๋ยวนะเข้าฟรี bet 3แคทแคปลงกลุ่มให้แป๊บนึงแคปลงกลุ่มเนี่ยเวลาแคทอัด YouTube ใช่ไหมแคทแตกเกมไหนมาแคทก็จะแคปลงกลุ่มเลยดังนั้นใครที่เข้ากลุ่มแคทลี่เห็นแคทส่งเกมแตกลงกลุ่มอ่ะไม่ต้องแบบว่าบางคนอาจคิดว่าแบบเอ้ยส่งเกมเก่าๆภาพเก่าๆลงกลุ่มเพื่อปั่นหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะแคทลี่แตกแคทลี่ก็ส่งแคทลี่ไม่แตกแคทลี่ก็ไม่ได้หารูปเก่าเกมแตกเก่าๆมาส่งลงกลุ่มนะ เล่นสดๆร้อนๆเนี่ยแหละทุกคน โห bet 3เข้าฟรี114 บาทแม่นึกว่าจะได้92นะทุกคน สวยนะคะสวยนะคะ อะไรอะพี่อันในกลุ่มแคทลี่ตื่นแล้วเหรอครับ <laughs> เอ้ยแคทตื่นตั้งนานแล้ว แคทตื่นนานแล้ว ตอบคนในกลุ่มกันเอ็นดูเอ็นดู ในกลุ่มแคทลี่อยู่กันแบบครอบครัวจริงๆนะทุกคนคือแบบอบอุ่นกันมากใครอยากตามมาเป็นครอบครัวเว็บ messiblue เดียวกันกับแคทลี่ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะโอเคไหมในกลุ่มจะมีกฎอยู่นะห้ามโปรโมทเว็บอื่นห้ามแบบขอทุนฟรีแบบแคทลี่ไม่ชอบคนที่แบบว่ามีใครให้ยืมไหมครับสัก20 50เป็นทุนปันเนี่ยคือแคทลี่ไม่ชอบหรือว่ามาปล่อยให้กู้เงินหรือมาโปรโมทเว็บอื่นอะไรอย่างเงี้ยแคทไม่ชอบนะคะห้ามเด็ดขาดแต่ว่าแคทลี่อ่ะ <coughs> ในกลุ่มอ่ะจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีดังนั้นใครอยากได้ทุนฟรีในการเล่นเว็บ messiblue อ่ะทุกคนร่วมเล่นกิจกรรมได้เลยนะร่วมเล่นกิจกรรมได้เลยนะคะแต่ว่าห้ามมาขอห้ามมายืมอะไรกันในกลุ่มนะ แคทลี่ไม่ใจร้ายใจดำหรอกทุกคนแคทก็ถึงแบบมาแจกอยู่นี่ไง ไหลนอก bet 3ได้69 บาท ไปกันต่อนะคะไปกันต่อ เฮ้ยทุน300นี่กับ bet 3เราได้กำไรมา100 กว่าบาทแล้วนะทุกคนถือว่าไวนะถือว่าไหลดีเดี๋ยวแคทจะขยับไปเป็น bet 5เลยหรือไป bet 10เลยใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะนี่ แหม มันคันไม้คันมือทุกคนเมื่อวานไม่ได้เล่นมันก็รู้สึกว่า เหมือนมันห่างหายจากการเล่นไปหลายเดือนนะทั้งที่เราแค่ไม่ได้เล่นวันเดียวเองแคท เฮ้ยมันจะไหลนอกมาให้แคท big win แล้วก็หลัก60 บาทอันนี้2 รอบละ จ่ายทีละ60หอนน้อยไปเบ้า มันน้อยไปเบ้าพี่ตั้ม เดี๋ยวเฮ้ยว่าจะลองซื้อแต่รู้สึกเสี่ยงไปหน่อยวะทุกคน รู้สึกเสี่ยงไปหน่อยวะเอาไงดีซื้อไหม bet 350ลองเดี๋ยวลองเสี่ยงละกัน อุ๊ไม่ต้องซื้อละแคทไม่ซื้อละ bet 3อ่ะ มาเข้าฟรี bet 3รอบ2นะคะ รอบนี้ได้เท่าไหร่รอบแรกเราได้มาเท่าไหร่นะทุกคน114 บาทใช่ไหม มาลุ้นกันเดี๋ยวไปซื้อ bet อื่นดีกว่าเนาะ bet 3มันเข้าฟรีให้2 รอบแล้วอะแคทกลัวว่ามันจะสูบแคทคืนนะทุกคนเราไปซื้อ bet อื่นดีกว่า หรือไม่ก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อเลยเพราะว่าไหลนอกกำลังสวยแล้วเข้าฟรีให้บ่อยด้วยนะ ไหลนอกกำลังสวยแล้วเข้าฟรีให้บ่อยไอ้เต้า ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ โบ๊ะอู้ วายคู่วายคู่ โอ้โอ้อย่าบอกว่าฟรีในฟรี อู้อีกตัวเดียวเองพี่ท่ามอีกตัวเดียวเองได้น้อยกว่ารอบแรกอีกทุกคน อุ้ย47 บาทหรอแสดงว่าที่เหลือเป็นการไหลนอกหมดเลยดิ มา bet 5ทุกคนทุน300ถอนเท่าไหร่ดีนะ ไม่ละ bet 10เลยใจถึงใจถึงใจถึงทุกคน ใจถึงอีกแล้วแคทมึงนี่ใจถึงทุกรอบเลยนะ ใจถึงทุกรอบแล้วก็มาหมดตูดเพิ่ม bet ทีไรหมดตูดทุกทีวุ อู้ bet 10ไหลนอก298 บาททุกคน สวยเนี่ยข้อดีของการใจถึงแต่ถ้าเกมมันไม่จ่ายเนี่ยถ้าใจถึงแบบแคทลี่นะแล้วถ้าลายเกมไม่จ่ายนะหมดตูดทุกคนหมดตูดครับ แล้วมันก็ไม่ใช่บ่อยๆด้วยนะการที่แคทแบบข้าม bet สูงมาขนาดนี้แล้วมันจ่ายอะ แคทลี่เคยแบบ ไล่ <coughs> ตั้งแต่ bet 1พอไป bet 30ปุ๊บโอ้โหกำไรหดต้นหาย กำไรหดต้นหายของแท้ มาทุน300เป้าหมายเราถอน 2,000 แล้วกันถึงปะ ถึงไหมอะทุกคนว่าถึงปะ แคทว่ามันต้องถึงนะ มันต้องให้แคทลี่ดิอย่าใจร้ายอย่าใจร้าย รอให้มีทุนสักพันบวกๆก่อนแล้วเราค่อยซื้อ bet 10อู้ไหลเค10ช่อง1สวย A แถว3น้ำเจน้ำเงินช่อง1ได้ Y ต่อ อุปาด bet 10อู้ทุกคน400ว้าว400ว้าวว้าวว้าว bet 10ไหลนอกมา405 บาท mega win ละทุกคน mega win ละเว็บ messiblue มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเวลามันแตกไหลนอกเนี่ยมันจะมีเงินรางวัล3ก้อน เดี๋ยวแคทลี่จะเรียงลำดับตั้งแต่น้อยสุดยันมากสุดเลยนะมันจะมี3ระดับน้อยสุดเลยคือ big win ปานกลางคือ mega win และไหลนอกแตกดีที่สุดคือ super mega win นะคะดังนั้นเมื่อกี้405 บาท mega win คือถือว่าเยอะนะเนี่ยอันนี้ก็จะขึ้น big win นะทุกคน big win เผื่อใครบางคนแบบว่าเล่นเว็บที่เป็นภาษาไทยมาเจอเว็บแคทเดี๋ยวงงเอานะคะเราจะได้ดูลายเกมกันได้นะอู้มาอีก420ทุกคน bet 10ไหลนอก อุ้ยมี Y แถว2ด้วยหลายสิบอุ้ยสวยเลย608 บาทนะคะสำหรับการไหลนอก bet 10เฮ้ยไหลดีนะเนี่ย ไหลดีนะทุกคนไม่น่าเกลียดเลย ไม่แย่ ใช้คำว่าไม่แย่ได้เลยนะคะเดี๋ยวแพทขออนุญาตแคปลงกลุ่มก่อนเผื่อคนในกลุ่มแบบว่าเอ้ยวันนี้วันอะไรนะวันอาทิตย์ใช่ไหมวันนี้วันอาทิตย์มาทุกคน วันนี้วันอาทิตย์นะคะเว้ยหลายๆคนน่าจะหยุดงานนะ หลายๆคนน่าจะหยุดงานน่าจะได้มีเวลาดูกลุ่มแคทลี่เพราะว่าถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์แบบเนี้ยบางคนทำงานไงกลุ่มแคทก็จะคึกคืนช่วงแบบ5 โมง 6 โมง 1 ทุ่ม 2 ทุ่มประมาณนั้นนะคะ เช้าๆก็จะมีไม่กี่คนลองซื้อไหมล่ะ ซื้อดิรออะไรล่ะแคทลี่มี1,900ไม่ลองไม่รู้นะคะจบไม้นี้ได้กำไรหรือขาดทุนเดี๋ยวแคทลี่ถอนเลยนะเพราะว่าถือว่าทุน300อ่ะทุน300เราได้กำไรมา1,000 กว่าบาทนี่ถือว่าสวยละถ้าไม้นี้ขาดทุนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเราเอาใหม่ ซื้อให้แคทได้รู้ลายเกมไงว่าเอ้ยคลิปหน้าแคทควรเดินควรไปคอนเทนต์ไหนดี ไม่ใช่ว่าแคทจะเล่นมั่วซั่วได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าแคทจะเล่นมั่วซั่วได้นะแคทก็ต้องวางแผนในหัวแล้วคลิปแรกคลิปนี้สาวถ้ำแบบไหลนอกดีว่ะเดี๋ยวคลิปหน้าไปทำคอนเทนต์แบบไหลนอกไม่ซื้อหรือว่าซื้ออย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้ แล้วเวลาที่แคทลี่เล่นอยู่ตอนนี้เป็นเวลา 4:23 น.นะคะแต่ว่าอัดตอน 4 โมงเย็นเนี่ยแคทลี่ก็จะไปลงช่วงเวลาเดิมนะก็คือประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี้นะคะแต่วันนี้แคทลี่จะพยายามรีบตัดคลิปแล้วก็รีบลงเพราะว่าวันอาทิตย์ไงหลายๆคนน่าจะนอนไวเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวต้องไปทำงานนะคะ ไหลดีนะเนี่ยทุกคนซื้อ500ได้กำไรมาละ354 บาทอีก5หมุนคุณภาพไปค่ะพี่ตั้ม เมื่อวานแคทแบบว่าทำบ้านไงทุกคน ทำห้องน้ำใหม่อะไรใหม่ก็เลยแบบไม่มีเวลามาอัดเลยตอนแรกว่าจะลงสักคลิป2คลิปแล้วก็กลับบ้านดึกก็อดอัด หลายๆคนมีใครคิดถึงแคทไหมนะอู้ หุ้ย หน้าแดงคูณ20ไหลมา1,000เลย ป้าดป้าดซื้อ500กำไร1,500ทุกคน ไหลดีมาก ไหลดีมากๆคลิปหน้าจะไหลดีให้แคทแบบนี้อีกปะเนี่ย ซื้อ bet 10 500นะคะได้กำไรมา1,500แตกมา2,094 บาท โอเคทุกคนใครอยากตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บ messiblue ที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ